อง ใครเป็นลูกคนเดียวไม่มีพี่ไม่มีน้องยก ลูกคนเดียวไม่มีพี่น้องยกมือ พี่ก็ไม่มีน้องก็ไม่มี อ่ะ มาให้เร็ว คนที่รถโรงเรียนไปรับก็จะมาแล้วก็มาทานข้าว ส่วนคนที่มาเองนะคะ ที่อยู่ อาทิตย์นี้กลับ อาทิตย์หน้าไม่กลับ อาทิตย์ถัด
ก็อย่าอาย บัดนี้แกจนจับ ซอแซ่แล้วครับ แซ่แซ่แซ่เพื่อเด็กหน่อย ว่ารุ่นเดียวกันกับอ้ายมันไม่น้อย บ่เซวกับเด็กหน่อย ก็